คุณผู้ชมครับเรื่องของ MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่มีการผูกพูดถึงกันมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ จนกระทั่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีแนวคิดในการทำประชามติยกเลิกเลย หลายคนบอกยังไม่เข้าใจเลยนะ
ครับ
ว่า MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ทีนี้ไปดูในมุมของฝั่งของกัมพูชากันคุณผู้ชมครับ ที่เขามีการอ้างเสมอว่าเราก็คือฝ่ายไทยเนี่ยมีการละเมิดข้อตกลง MOU สี่สิบสาม ตลอดเวลา เพราะล่าสุดทางผู้ว่าของบันเตียเมนเจยกัมพูชาคุณผู้ชม มีการส่งหนังสือถึงผู้ว่าสระแก้วนะฮะ บอกว่าพื้นที่บ้านโจกเจยหรือว่าหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่ของชาวกัมพูชาที่อาศัยมาและใช้ประโยชน์มาก่อน MOU ปี สี่สิบสาม ด้วย เพราะอะไรคุณผู้ชม เพราะถ้าเราย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ ตอนนั้นเขมรมีการขอลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
และไทยเราเองก็มีการเปิดพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตรงจุดนี้เนี่ยให้ชาวกัมพูชาบางส่วนที่เขาหนีภัยสงครามจากประเทศของเขาเองเข้ามาอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่แหละคุณผู้ชม พร้อมกับมีการเรียกร้องบอกขอให้ฝ่ายไทยเนี่ยอดทน รอการประชุม เจ บี ซี นะฮะก่อนที่จะมีการดำเนินการใดๆเพื่อเป็นการเพิ่มความตึงเครียดในพื้นที่และเขาก็ยังย้ำว่าเขาเองเนี่ยอยากให้ทั้งสองฝ่ายรักษาจิตวิญญาณแห่งมิตรภาพประเทศเพื่อนบ้านเอาไว้ แม้จะมีข้อพิพาทด้านเขตแดนก็ตาม นี่คือสิ่งที่เขาส่งหนังสือมาถึงผู้ว่าของเรา แต่ในขณะเดียวกันที่จังหวัดตราดคุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กนะฮะบริเวณหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ครับคณะกรรมาธิการวุฒิสภาเนี่ยมีการลงพื้นที่เพื่อไปศึกษาข้อดีข้อเสียของการยกเลิก MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ครับเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนนะฮะหลักๆเนี่ยมีการลงพื้นที่ไปเนี่ยเพื่อไปดูซิว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง ข้อเสียอะไรบ้าง และสมควรจะมีการยกเลิกหรือไม่นะฮะซึ่งก็ได้มีการเดินทางเนี่ยไปหลายจุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสะพานบ้านแหลมศอกที่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะแล้วก็เดินทางต่อไปยังเกาะกูดคุณผู้ชม และเดี๋ยววันนี้ครับก็จะมีการศึกษาข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทหาร ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ฝ่ายปกครองของเกาะกูดนะฮะเกี่ยวกับผลกระทบของ MOU และเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็จะมีการเดินทางต่อไปที่เกาะช้างด้วย ส่วนการยกเลิก MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยจะต้องหาหลักฐานนะฮะการละเมิดข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการละเมิดมาแล้วกี่ครั้งละเมิดเรื่องอะไรบ้างก็จะต้องมีการเก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้ให้ชัดเจนเพื่อที่จะนำไปเป็นการทำประชามติด้วย ทีนี้มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับ MOU ปี สี่สิบสาม เนี่ยที่มีการทำร่วมกันเนี่ย MOU สี่สิบสาม จะเป็นเขตแดนนะฮะเกี่ยวกับทางบกคุณผู้ชม มีการลงนามไว้เนี่ย สิบสี่ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่กัมพูชา ซึ่งณตอนนั้นเป็นสมัยของรัฐบาลในชวนหลีกภัยนะฮะหลักๆเลยคือเป็นการกำหนดให้ไทยและกัมพูชาร่วมกันสำรวจครับและจัดทำหลักเขตแดนทางบกนะฮะแต่ไม่ใช่การกำหนดเขตแดน สอง ก็คือการใช้กลไกคณะกรรมาธิการร่วมนะฮะก็คือ เจ บี ซี รวมไปถึงการใช้อนุสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับปีคศ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยสี่ และสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนะครับฉบับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด และแผนที่ตามการปักปันเขตแดนระหว่างอินโดจีนกับสยามด้วยนี่คือ MOU สี่สิบสาม คือง่ายๆไว้ก่อนก็คือเป็นพื้นที่ทางบก
อืม
ส่วน MOU ปี สี่สิบสี่ คุณผู้ชมครับเป็นการ ตกลงความร่วมมือในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะฮะลงนามไว้เนี่ย สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ในสมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรเป้าหมายหลักๆเลยนะฮะเพื่อร่วมกันหาทางออกครับพื้นที่ทับซ้อนไหล่ทวีปในอ่าวไทยเหนือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือนะฮะพื้นที่เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรและเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมใต้เส้นละติจูดที่
อืม
สิบเอ็ด องศาเหนือพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเลยนะฮะ
อ่ะอธิบายมาแบบนี้คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าบอกงงไม่เข้าใจนะครับเราลงพื้นที่ไปที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยเอ๊ะเดี๋ยวถ้ามีการเลือกตั้งเขาจะถามเรื่องของ
งง
เอ็มโอยูนะเห็นด้วยจะยกเลิกไหมนะครับอ่ะส่วนใหญ่นะครับบอกไม่เอาอ่ะไม่รู้เรื่อง
ประชามติเนี่ยเออ อืม
ไม่รู้เรื่องไม่มีความรู้ไม่เข้าใจ
มันคืออะไรอ่ะ
อยากรู้รายละเอียดก่อนนะครับอย่างเช่นคุณพี่กิตติชัยนะครับบอกว่าไอตอนทำรัฐบาลก็ไปทำไปเขียนอะไรกันเอาไว้พอมาวันนี้บอกว่าจะให้ประชาชนช่วยตัดสินใจเหมือนเป็นการผลักภาระวันนี้อยากทราบข้อเท็จจริงก่อนก่อนที่จะไปทำประชามติครับ
ถ้าถามตรงๆประชาชนไม่รู้หรอกเพราะตอนทำอ่ะ รัฐบาลเป็นคนทำ แต่พอเสร็จปุ๊บ คุณจะมาให้ประชาชนบอกว่า เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับคำว่ายกเลิก เอ็ม โอ ยู คุณยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้ชี้แจงเลยว่ากอไก่ถึงฮอนฮูกมันคืออะไร ครับก็คือคือพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยคน ไม่รู้หรอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ที่ว่าจะเกิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลเนี่ย เขียนอะไรไว้ก่อนก่อนหน้านั้นแล้วเสร็จ
ประเด็นนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่สภาเนี่ยก็มีการตั้งกระทู้ถามสดโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะฮะก็ถามคำถามไปถึงรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิก
ครับ
MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยแหละเพราะว่าประชาชนเองหลายคนบอกยังไม่เข้าใจเลยว่า MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของการขัดต่อกฎหมายอะไรหรือเปล่านะฮะซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศเองก็มีการชี้แจงครับบอกว่าไอ้เรื่องข้อห่วงใยต่างๆอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีการไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแต่แน่นอนครับว่าทุกอย่างนั้นยืนยันจะทำตามข้อมูลและที่สำคัญคือต้องถูกต้องตามกฎหมายและจะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการขาดข้อมูลแน่นอนอะฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยครับ
ประชา คำถามที่หนึ่งครับ รัฐบาลมีแผนในการดำเนินการในการจัดทำประชามติอย่างไร เพื่อไม่ให้การออกเสียงประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนี้ขัด ต่อพรบประชามติครับ ที่ในกฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า หนึ่ง ไม่เป็นการชี้นำ สอง ต้องให้ข้อมูลอย่างรอบด้านและ สาม ต้องทำผ่านเวทีสาธารณะ โดยที่กัมพูชาไม่สามารถที่จะร่วงรู้ถึงข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบของประเทศไทย
เรื่องของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เป็นเรื่องของอธิปไตยเขตแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้อง ประชาชนเนี่ยน่าจะได้มีส่วนแสดงความเห็นนะครับ ในเรื่องที่เราจะดำเนินการยังไงนะครับ อันนี้คือ ที่มาที่ไปของเรื่องของประชามตินะครับ แต่แน่นอนวิธีการจะทำประชามติอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องให้เป็นไปด้วยความรอบคอบนะครับ เพราะว่ามันย่อมไม่ถูกต้อง ถ้าการทำประชามตินั้น อยู่บนพื้นฐานของการขาดข้อมูลนะครับ เพราะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะครับ จริงเราเราต้องฟังเสียงของสังคมนะครับ